ปลาซ่ามีปลาตะกับมีครับนี่ดู แม่ นี่ โอ้โหปลาซ่าปลดใส่เรือเลยใช่ไหมพี่ <laughs> โอ้ตัวนี้ปลาฉลาด ปลาฉลาดหรือว่าปลาตองครับ เรือมาแล้วเรือมาแล้ว ตรงนี้ปลาตาเหลือกครับ ตัวใหญ่เลยเนี่ยตรงนี้ปากโผครับปลาอะไรเนี่ย โอ้ยดูปลาหมอตัวนี้ครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชและทีมงานนะแม็กจะเอาเรือออกใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาทุกคน คลิปก่อนนี้เนี่ยเรามี น้องดุก return ไปแล้วนะครับ มาวันนี้ใครเห็นหมายก็น่าจะพอรู้จักครับเพราะว่าหมายนี้คือ หนองหมอครับหนองหมอ <laughs> ช่วงน้ำหลากท่วมแบบนี้นี่ก็ต้องออกมาวางอวนหากินกันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นชื่อ หนองหมอ return แล้วกันครับผม มาดู น้ำมาเต็มทุ่ง ไอ้ต้นปาล์มอีกแล้วครับทุ่งสวนปาล์มเนี่ย น้ำหลากท่วมผมเลยเอาอวนเนี่ยมาวางไว้เมื่อเช้านะครับ ตอนนี้นี่เกือบ6 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวมากู้ด้วยกัน อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผม เมื่อกี้เห็นปลาดิ้นใหญ่ๆ ใช่เปล่าในพาน ติดอวนเปล่าเนี่ย โอ้ยดิ้นสั่นเลยโอ้ยดู ไอตัวใหญ่อยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าที่แม็กเนี่ยเยอะมาก มีไหม ตรงไหน โอ้ยหลุดไปแล้วดูที่แม็กครับ กลับมานี่ต่อแหมตัวใหญ่หลุด ยังเหลือตัวเล็กอีกเป็นกระจุกเลย ปลาซ่ามีปลาตะกับมีครับนี่ดู มา ติดเป็นฝูงครับแบบนี้ มา หัวแรกก็หมาเลยนะนี่ เรามีอวนมาวางกัน5หัวนะครับขนาดตา5 เซนครึ่งกับ6 เซน โอ้โห เจอดอกแรกเข้าไปเป็นกระจุกครับผม แม่ มาทุกวนอยู่ใครอยู่พี่โรดนะ <laughs> แต่กลับแทงคอนะ <laughs> แม่เสียดายปลาตัวใหญ่ปลาอะไรนะพัน
น่าจะเป็นปลาช่อน
ลั่นเลยเนาะ ตัวนี้ก็ตะกับใหญ่ครับ หนองดุกเราก็ได้ไม่น้อยนะพี่โรจน์เนาะ
ครับ
คลิปนี้เป็นหนองหมอ <laughs> หากินอยู่สองหนองเลยนะเดี๋ยวนี้นะ <laughs> วางอวนไว้นะช่วงน้ำหลากนี่ก็ไม่มีอดนะครับ พอได้หากิน แม็กมันยังเกรงใจอยู่เนี่ยอวนเพิ่งซื้อมาใหม่ครับหัวนี้นี่
ไปแล้ว
ไปแล้ว <laughs> นั่นตัวหนึ่งอุ้ยตรงนี้ก็มีอีกแม็กยกเดินมายกดูหน่อยน่าจะหลายตัวครับจุดนี้ นี่อ่ะ กระสูบตะกับโอ้โห แม่ โอ้หัวแรกเพอๆหัวนี้ก็ขึ้น10แล้วนะ นี่พี่โรดเท่าไหร่แล้วน่ะจะ10แล้วมั้ง
ครับ
โอ้โห แต่หมอนายังไม่เจอใช่ไหม
ยังครับ
เจ้าของคลิปยังไม่เจอนะ <laughs> แต่เราเปิดคลิปเป็นหนองหมอรีเทิร์นมาแล้วนะพี่
ครับ
<laughs> เจ้าถิ่นยังไม่มา มีแต่ตะกับ กับอะไรปลากระสูบเนาะ
ครับ
อ่ะ มากันต่อเนื่องครับ อุ้ยติดอุ้ย ตัวนี้อะไรปลาซ่าใหญ่ด้วย แม่5 เซนครึ่งนี่เอาเรื่องครับ
ไม่
ที่แรกว่า จะเอาตา3 เซน 8 4 เซนมาลองนั่นในพาน กลัวอะไรกลัวปลดไม่ไหวใช่ไหม
ปลดไม่ไหว
<laughs> เอา5 เซนขึ้นไปครับคัดไซส์กันหน่อย พานมิตรก็ชวนเอาปลากระบอกกับน้องมาลอง
มันปลากระบอก
ไม่ใช่กลัว ปลาไม่ติดนะกลัวได้เยอะเกินแล้วมันตัวเล็กปลดไม่ไหวเนี่ยนะ <laughs> เราหากิน เน้นใหญ่หน่อย พานมิตรลองอย่าเลยอย่าเลยอ่ะ นี่มาอีกครับ
ไปดูปลาหมอข้างหน้า
เนี่ยเจ้าถิ่นมาแล้วเหรอ
แต่ปลาหมอแล้วมั้ง
เหรอ
เจ้าถิ่นเปล่า
ใช่เปล่า
โอ้ดินสนั่นเลย
นะ
ไหนอะตัว
อุ้ย
อุ้ยเสียงขาดทั้ง
เสียงขาดอะ <laughs> ไม่ได้เสียงปลานะ
ติดที่หนึ่ง หาปลามาอ๋อไอ้หวายลิงหวาย
หวายลิง ติดตาหวายลิง
เสียง
ดังกลากอะ
เสียงสะท้านเลย
ทิ้งอีกแล้วมั้งหัวนี่นะพาน <laughs> อ่ะ จบหัวแล้วนะครับนี่ อวนแบบนี้เป็นอวนสำเร็จรูปนะซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์การประมงทั่วไปครับ ที่เราใช้เนี่ยขนาดตา5 เซนครึ่งลึก30 ตายาว20 เมตรครับ หัวละ100 กว่าบาท อ่ะพี่เราดูหัวเดียวเป็นไง จับกลางให้ดิ นี่ หัวเดียวก็ได้มือไปแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะไปเรามี5หัวครับไปลุ้นกันอีก มาแล้วใช่ไหม เจ้าถิ่นนะ <laughs> เจ้าของหนองใช่ไหมไหนดูแม่งเบอร์แบะใส่มือหน่อยนี่ไม่โตเท่าไหร่แต่ก็มาแล้วครับตัวแรก <laughs> น้องหมอน้องหมอ อ่ะให้พานหันมาฝั่งนี้ มีอีกตัวใช่ไหม ปลาอะไรตัวนี้
ครับ
วางตั้งแต่9 โมงตอนนี้ จะ6 โมงเย็นนี่ก็มีตายแล้วนะที่ติดเนาะ
ครับ
เรากู้2 รอบกันครับคลิปนี้นี่ ปกติเราวางอวนเราจะกู้ กลางคืนด้วยแต่หลังๆมากลางคืน ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะพี่นะ
ครับผม
ก็เลยกู้เย็นและกู้เช้าทีเดียวเลยครับ
ก็แล้ว
นี่โอ้อีกตัวนี่
นี่ต้องเป็นแน่ๆเลย
แม่ทำไมมาชุดนี้ หมอหายมีแต่ตะกับป่ะพี่โรด
อาการไม่หนักครับท่วมน้ำท่วมวันนี้
<laughs>
หมอบอกกลับก่อน
ล่องเรือตัดปาล์มมาเนี่ยฮะ <laughs> เอา ตรงนี้สีออกเหลืองๆครับเจ้าถิ่นหรือเปล่า โอ้โหใช่แล้วดูนี่ น้องหมอในตำนานครับในตำนานครับทุกคน <laughs> เอา ไม่ มันต้องปลาหมอไทยใหญ่ๆแบบนี้ครับชื่นใจ เป็นด้วยนะแม็ก
เป็น
เข้าตำแหน่งถูกด้วยนะ <laughs> พานมิตรยืนเท้าเอวหัวเราะอยู่ข้างหลังนะแม็ก
เอาเลย ตามสบาย
เอาโอ้ยดู แหมคนถือถุงอวนยังตกใจอ่ะ
โอ้ย
ตรงไหน เดี๋ยวต้นปาล์มบัง <laughs> นี่ โอ้น้ำจะแค่เอวแล้วครับนี่ มา นี่ โอ้ยมาแล้ว เจ้าถิ่นหรือเปล่า นี่ครับพ่อหมอ แม่โดนตะกับซะใจถอดนะตอนแรกนะนายพาน ของดีอยู่นี่ครับ อุ้ยอุ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดูทุกคน สาม ปลาอะไรปลาฉลาดนะ แล้วก็ปลาอะไรในพันตัวนั้น
สูบ
ฉลาดกระสูบแล้วก็ปลาหมอครับ อ่ะแม็กถุงมันมา แม่หมอใหญ่ดีเนาะ มิดถือไป ถือล่อให้แม็กหน่อยไอตัวฉลาดมันลื่น มาอีกหนึ่งครับ ปลาหมอไม่ค่อยทนนะติดอวนนะในพาน
มันติดนานหน่อยแล้วไปแล้วปลาหมอ
แต่ชอบที่ว่าตัวมันใหญ่ดีเกินครับ หัวสุดท้ายนะครับ หากินหลังบ้านนี่ แต่มิดหลังบ้านอาพิโรจน์นั่นนี่นะ น้ำจะถึงใต้ถุนอยู่แล้วนะ น้ำมาแต่ละทีนี่ ขึ้นแนวนี้ตลอดเลยครับ หากินแบบง่ายๆข้างบ้านเลยเหรอเนี่ยพัน <laughs> มีบ้างไหมโอ้นี่ ใหญ่ๆสองตัวคู่เลยครับไหน โอ้โหดูนายพาน ไซส์เดียวกันเลยเนาะปลาหมอไทยกับปลาซ่าครับ แหม เอา นี่ ขยะก็เยอะเนาะ
ขยะเต็มเลย
มากูอวนเสร็จแล้วนะพี่โรจน์
ครับ
ดูดิ เนี่ย ไม่น้อยเนาะ
ครับ
รอบเย็นใช่ไหม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวกลับไปเทให้ดูชัดๆกันที่บ้านครับ พอได้กับข้าวอยู่นี่ ดูดิพี่ เท่าไหร่2 โล 2 2 กิโล 2ครับหนองหมอใช่ไหมรอบค่ำ
ครับผม
อ่ะ เทดูกันนะ หมอใหญ่ๆก็ได้อยู่นะแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะพี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับ ช่วง เย็นที่เราไปกู้กันนะปลาหมอ ยังไซส์เบิ่มๆเหมือนเดิมครับนี่ ดูตัวแต่ละตัว นี่ครับ เป็นฝ่ามือเลยอะแล้วก็มีตะกับที่ได้เยอะหน่อยนะงวดนี้ ที่เหลือก็จะเป็นพวกกระสูบเนี่ยครับ ตะกับก็ไซส์ ไม่เล็กหรอกนี่ เอาได้แล้วครับ ก็ เดี๋ยวเราตัดคลิปไปเท่านี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปเจอกันอีกรอบนึงครับ หนองหมอรอบเช้าจะเป็นยังไงครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับน้ำยังสูงอยู่เลยนี่ แต่ว่าฝนหยุดตกไปแล้วนะ ไปกู้อวนรอบเช้ากันครับ ได้ไหมมา เห็นทุ่นจมๆอยู่ในพาน อู้มาได้อยู่ ปลาอะไรอ่ะ เอ้า ปลาดุก โดนแล้วครับรอบเช้า แม่ ติดแข็งเลยนะ <laughs> มา
แข็งเลยครับ
นับหนึ่งกันแล้วครับผม อ้าว อะไรอ่ะ
ปลาหมอครับ
เจ้าถิ่นแล้วนะ <laughs> สมฉายาหนองหมอแล้วนะเป็นหรือตาย
เป็นอยู่ครับ
เป็นอยู่อะ ตัวใหญ่ๆดีเกินครับหมายนี้นี่ เราตั้งชื่อให้มันว่าอะไรหนองหมอใช่ไหมพี่ <laughs> ไซส์แบบนี้แล้วชื่นใจนะพี่นะ มา แม็กมาเล่นเรือแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยว พี่โรดเขามีเรือน้อยลำครับนี่น้ำหลากมาก็พายเล่นได้ในสวนปาล์ม <laughs> เอาอะไรเป็นพายอ่ะ ทางปาล์มเหรอ <laughs> ดูมาเล่นครับ พายเรือกู้อวนเหรอ <laughs> โว้ตัวนี้ปลาซ่าใหญ่ ใหญ่จริงๆฮะ หาทางออกไปเจอ
ปลาออกมาเจอ
หาถุงไม่เจอใช่ไหม
ครับ อันนี้
ตัวไม่ วันนี้เราหากินทางเรือนะครับ <laughs> ตรงนี้ขาวๆครับปลาแน่ๆแต่จะปลาอะไร นี่ โอ้โหปลาซ่ายังเป็นๆเลยครับ แม่ปลาซ่าไซส์สวยๆดีเกินครับทุกคน ปลดใส่เรือเลยใช่ไหมพี่ <laughs> ได้ไหม อ่ะแผนกเก็บปลา <laughs> แม่ดู ตรงนี้อะไรพี่
ปลาหมอครับ
สองตัวเลยเหรอ
ครับ
อ้าว สองตัวติดเลยครับ
แหนกไก่
ใส่เรือเลย เดี๋ยวแผนกเก็บมันเก็บเอง <laughs> อย่างนี้ชัวร์นะปลาไม่หลุดไปไหนแน่นะนายพานนะ ไปครับไปต่อ เรือเข็นเหรอ เรือเข็นหรือเหมือนรถเข็นไหม <laughs> มีไหมหัวนี้ มาแล้วหนึ่ง
เห็นหัวมัน
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาหมอครับ
ปลาหมออีกแล้วนี่เอา
ไปพันปมแล้ววะ
เจอแล้วบอกนะนายพัน
เจอ
<laughs> โอ้ตัวนี้ปลาฉลาด ปลาฉลาดหรือว่าปลาตองครับ ฉลาดก็ตัวใหญ่นะเนี่ยไซส์อย่างนี้ครับ หลุดไหม แย่งกันแย่งกัน
ใช่
ตรงนี้ปลาตาเหลือกครับ ตัวใหญ่เลยนี่ ใครรู้จักเนาะมันจะอยู่น้ำจืดก็ได้น้ำก่อยก็ได้น้ำเค็มก็มีครับ ชื่อว่าปลาตาเหลือกดูตามมันเนี่ยตามจะเหลือกครับผม ตัวใหญ่ด้วยนะพี่เรานะ
ครับ
ปลาตาเหลือกนี่กั้งมันเยอะนะ สไตล์ปลานวลจันทร์นะครับเมนูเด็ดก็ต้องถอดมันกันแล้วนะ แม่ โตเลย ตัวนี้เหลืองๆครับมันจะหมอไทยหรือเปล่าไหนอ่ะ โอ้หมอไทยจริงๆครับ แม่ยังเป็นอยู่เลยเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยตกใจหมด
<laughs> หยุด หันหาเรือหน่อยพี่
ไปใส่เรือเลย
<laughs>
ทำอะไรเรือเลย ปิดไปท้าย
อ้าว ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนาะ
ครับ
<laughs> ตรงนี้ติดอะไรพี่
หลาครับ
ไอ้หลาดกี่ตัว
สามครับ
สามตัว โอ้โหติดกันเลยนะ
ครับ
นี่ เจ้าของบ้านยืนอยู่หัวโดนั่น <laughs> หากินหลังบ้านแล้วนะ น้ำจะถึงไอ้ถุนอีกแล้วนะนี่ <laughs> เออ ถ้าตกย้ำๆหน่อยเดี๋ยวเข้าใต้ถุนหายมั้งเนี่ยเนาะ <laughs> หากินง่ายๆที่ ข้างบ้านครับเนี่ย <laughs> แบ่งคนละตัวเหรอ ไอ้ลาดนี่แหละของดี
ทอดมันนะ
ตรงนี้ปากโผล่ครับปลาอะไรเนี่ย โอ้ยดูปลาหมอตัวนี้ครับ นี่ ใหญ่มาก แม่พี่โรดเอ้ยแต่ละตัวปลาหมอนี่ โอ้ ชอบครับหมายนี้พอน้ำดันขึ้นมาใกล้บ้านนี่ปลามันจะมาอยู่นี่แหละ ข้างๆบ้านนี่แหละ
มาเรือ
เรือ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  เรียกเรือแล้วไปกันต่อครับ โอ้ตรงนี้ตะกับสองตัวที่สวยครับ นี่ ปิดท้ายอีกตะกับสองตัวที่สวยนะพี่โรจน์นะ หมดหัวอ้วนพอดี เมื่อวานเนี่ยเราได้ไว้เท่าไหร่2 โลฝ่าเนาะ รอบเช้าก็ไม่น้อย มาแม่ขันมา นี่พอได้กินครับ เดี๋ยวไปถ่ายสรุปไปเทดูกันจะชัดที่บ้านครับผมมาในพาน ได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นรอบเช้านะครับ ประมาณ2 โลอ่ะ เทดูตัวกันหน่อยครับปลาหมอก็ยังได้ชุ่มอยู่นะนี่เป็นมื้อสบายๆครับ รอบเย็นกับรอบเช้ารวมกันก็ประมาณ4 โลอ่ะ เนี่ยไอที่เทไปก่อนนี่เมื่อวานเย็นนะ มีทั้งปลาหมอปลาตะกับครับ ดู นี่ ทั้งหมดของคลิปนี้นะวางอวน บ้านอาพิโรธครับหนองหมอของเรา ได้ปลาดุกอุยมาตวงนี่ แล้วก็หลักๆที่ชอบกับปลาหมอไทยเนี่ยครับ เนี่ยดูแต่ละตัว ยังเด็ดเหมือนเดิมนะอุ้ย เนี่ย ปลาหมอไทยมันจับยากนะมันแทง <laughs> เนี่ยครับดูแต่ละตัวทุกคน แล้วก็ปลาซ่า ก็ใหญ่ๆ ตะกับก็มีแล้วก็ได้ตะเหลือกมาตวงนะครับนี่ ปลาทั้งหมดของ เราครับนี่ตะกับอยู่ข้างล่าง โอเคเดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เนี่ย เอาไปทำกับข้าวอะไรก็ตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม วันนี้เข้าครัวกับสาวหนองคายนะครับ ก่อเตาตั้งกระทะเปียวใส่กะทิใช่ไหม
ค่ะ
ใส่กะทิลงไปผัดนะแล้วใส่อะไร
ใส่พริกแกง
ใส่พริกแกงอ้าว ทำไมต้องขยักสองขยักอะฮะ ยายบอกมาแล้วนี่ใส่อะไรก่อนหลังอะ <laughs> ใส่เครื่องแกงลงไปผัดกับกะทิให้แตกมันใช่ไหมเปรี้ยว
ค่ะ
เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนแตกมันออกสีมันๆแดงๆนะเปรี้ยว
ค่ะ
ความอร่อยอยู่ที่การเคี่ยวพริกแกงกับกะทินี่แหละนะเปรี้ยว
ค่ะ
ต้องให้แตกมันดีๆครับลืมถามเลยวันนี้จะทำเมนูอะไรเนี่ย
ปลาหมอนาทอดกรอบราดพริกค่ะ
ปลาหมอนาทอดราดพริกใช่ไหม
ค่ะ
เริ่มจะได้ที่แล้วนะเปรี้ยว
ค่ะ
จากนั้นปรุงรสเนาะ
ค่ะ
ใส่
ผงปรุงรส
ชูรสใช่ไหม
ค่ะ
ตามด้วย
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสครับนี่ แล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาล เมนูอย่างนี้จะตัดหวานหน่อยๆนะเปรี้ยว
ค่ะ
สุดท้ายใส่
น้ำปลา
น้ำปลาครับ ได้แบบนี้แล้วเราจะเติมกะทิไปอีกนิดหน่อยใช่ไหมเปรี้ยว
ค่ะ
นี่ ค่อยๆทยอยใส่ครับกะทิมันก็จะเหมือนคล้ายๆฉู่ฉี่นะเปรี้ยว
ค่ะ
จากนั้นก็จะชิมรสสักหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ลองดูสิ ฝีมือตัวเองได้เรื่องไหม
อืม พอดีแล้วค่ะ
เด็ดเหรอ
เด็ดอร่อย
เสร็จแล้วตักราดเลยครับ นี่ แม่ ปลาหมอเนี่ยเราทอดกรอบไว้ก่อนเลยใช่ไหมเปรี้ยว
ค่ะ
ราดน้ำให้ฉ่ำๆนะเปรี้ยว
ค่ะ
นี่ครับผม แม่น่ากินเหลือเกินครับสุดท้ายใส่
ใบมะกรูดซอย
ใบมะกรูดซอยโรยลงไปครับหอมๆนี่ แบบนี้เสร็จหรือยังเปรี้ยว
เสร็จแล้วค่ะ
ปลาหมอนาทอดราดพริกครับผมเดี๋ยวมาลองชิมกันมา เป็นยังไงสาวหนองคาย <laughs> ดูเนื้อสิ
อืม
แม่ ปลาสดๆนะเปรี้ยว
ค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
เอาเลย นี่ หลุดไหม <laughs> ค่อยๆเซาะ วางบนข้าวใช่ไหม
ค่ะ
ยังไงต่อ
ตักน้ำราด
ราด นี่ครับ ไม่ คำคุณภาพนะเปรียวนะ
<chuckles>
ช้าๆนะ โฟกัสชัดๆหน่อย
อื้อฮือ
เต็มปากเต็มคำ น้ำลายไหลแล้ว
เข้มข้น
ยายสอนมาดีใช่ไหมเมนูนี้นะ <laughs> แล้วปลาหมอนาเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยเนื้อมันยิ่งเยอะเนาะ
อร่อย
เด็ดจริงๆนะยายบ้านเราพอหากินได้ใช่ไหม
จ้า
ยายว่าใหญ่ไหม
ยายจ้า
ใหญ่อะโอเคงั้นเดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่านะยาย
จ้า
ปิดคลิปเลยครับ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ชอบคลิปแบบนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย